บรรยากาศนะครับตอนน้ำลดนะครับอยู่บ้านน้อยดอนหมวยนะครับ ภาพบรรยากาศวิวนะครับ หลังจากน้ำลดนะครับบ้านน้อยดอนหมวย ตอนน้ำมานี่น้ำท่วมเบิดนะครับ เพราะว่าเขาเจ้าปล่อยน้ำเขื่อน ลงมาครับสวัสดีนะครับวันนี้ในต๊ะชาแนลนะครับพามาชมบรรยากาศอยู่ท้ายริมเขื่อนบ้านคำน้อยดอนหมวยนะครับตำบลเสาเล้าอำเภอหนองกุงศรีนะครับหลังจากที่ น้ำลดลงนะครับบางทีก็เป็นแพปานว่าน้อง
แม่นครับ
เป็นแพปานมาที่ เพราะว่าบรรยากาศนี้ยังแพยังบ่ทันได้ มา ล่องแพนะครับประมาณนี้นะครับน้ำก็ยังมีหลายอยู่นะครับบรรยากาศโอ้ดีนะครับดีเป็นสถานที่ที่ ตอนที่มีแพนะครับแพ พูนไปทางบ้านนาทุ่มนะครับ
ครับ
ประมาณนี้นะครับภาพบรรยากาศนะครับ ประมาณนี้นะครับเอา โปรดติดตามนะครับสวัสดีครับ